อ้าวจะปิดได้หรือไม่ได้นะครับวันนี้ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ กุญแจสตาร์ทหักคาอีก เดี๋ยวจะลองลอง เอาอันนี้ไปเสียบไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่า ก็เหลือด้านนี้นะครับ ตรงต้น นี่ข้างหน้าเนี่ยต้นยูคาเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะตั้งคะนาใหม่ ทีแรกเราตั้งนี่นะครับที่มีร่องรอยนี่เราเอาดินไปใส่ด้านข้างแล้วก็ปะด้านข้างตามเจ้าของนาครับเจ้าของนาเขาเปลี่ยนแปลงแบบนะครับ ตอนนี้ก็ อาจารย์โบ้ไป ดูสุดหล่อนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า นี่ดันสตาร์ทเลย <laughs> ไม่ต้องไป รอกุญจงกุญแจแล้ว เดี๋ยวไปด้านหน้าอัดเลยติดแล้วครับ กำลังจะเดินไปหาพอดี เอาขอให้ปิดจ็อบได้นะวันนี้จะได้ไม่ต้องมาพรุ่งนี้อีก ไม่ครบร้อยชั่วโมงนะครับ เอาให้เสร็จงานก่อนจะเพิ่งเกนะสุดรอ เดี๋ยวจอดแป๊บหนึ่ง นี่นะครับกุญแจหักคา โอ้โห ออกเป็นแอร์เลย เดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็พักรถเดี๋ยวว่ากันต่อ ก็เอา กุญแจออก มันหักคาอยู่
มันมันนั่นไปนั่นมาได้ เนี่ยมันโง่ออกมาเนี่ย
ไฟมันไม่ขึ้นเนี่ย ไฟมันไม่ชาร์จ
ลองหมุนใหม่เนี่ยเออ เจอไอรอนนะครับของพื้นมันเป็นดินทรายนะครับ แจมาหักคาอีก
เอาแจกูมานี่ ปิดสวิตช์
ออกแล้วครับ เดี๋ยวลองเอากุญแจอาจารย์โบเสียบนะครับ
ที่ได้ไหม
อ่าได้ชัวร์
ได้ปะ
เออ อ่าโอเคได้ครับ ไฟโชว์ขึ้น
ถามนนท์ปิดสวิงมาป่ะ โอ้ไม่ไม่มีไม่มีไม่ลังอ่ะ ไม่เจอไอ้ส่วนก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เนี่ยเคาะๆหน่อยก็ได้เอาเก็บใส่เกะไว้ก่อน
เดี๋ยวใช้กุญแจมอเตอร์ไซค์เสียบลองซิจะได้ไหม
เนี่ยลองนี้
เดี๋ยวลองเอากุญแจมอเตอร์ไซค์นะครับ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่เข้าใช่ไหม
อืมไม่เข้า
ไม่เข้า เอาลองกุญแจรถยนต์ ตัวเล็กได้ป่ะไม่รู้
ต้องเพิ่มรถไถเล็กๆอ่ะ เนี่ย
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ครับ
มันดึงไม่ออกเลย
มันดึงไม่ออกครับ
ไอ้ห่ากุญแจมันไปไหน
ถ้าอย่างนั้นก็ จี้ก็ ไฟไม่ชาร์จอีกจี้หัวใด ลองลองดึงได้ดึงออกไหมออกไหม ดึงไม่ออกครับ ก็กำลังหาวิธีอยู่นะครับท่านผู้ชม กำลังลองหาวิธีและอุปกรณ์อยู่นะครับ มากุญแจหักคานี่ เสร็จเลย จะรีบสักหน่อยจะปิดงานวันนี้ ลองใช้ครีมจับกุญแจนะครับว่าจะได้หรือเปล่า เพราะมันมันมิดเลย
อืม
เอาลองสตาร์ทไหม
เฮ้ยใช้ครีมบิดได้ปะ
เออลองดิลองดิ
ได้แล้วเนี่ย ฮะ
เอาลองสตาร์ทดิ
ไม่ติดเลย เนี่ย
เออลองดิ
ได้แล้วเนี่ย ก็
เออ
ดันสตาร์ทก็ได้แล้วน่ะ
ได้ดูที่มันชาร์จก็ชาร์จก็ใช้ไป
เนี่ยไฟมันก็ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเวลาดับเดี๋ยวก็เอาครีมดึงออก
เออ ไฟขึ้นโชว์ไหม เออไฟขึ้นโชว์ได้อยู่
เนี่ยไฟโชว์เนี่ยดึงอันนี้ออกได้
เออดันเลย
เวลาดับเดี๋ยวใช้กุญแจกระดับ เออมา
เออเออได้อยู่ เดี๋ยวใช้กุญแจคันนี้ดับ
มันไม่ใช่ปัญหา
ไฟมันขึ้นโชว์อยู่
เดี๋ยวไปหาที่บ้าน
เอาให้ติดก่อน ให้ไฟชาร์จก็โอเคละทีนี้ก็เดี๋ยวเวลาดับก็เดี๋ยวถอดขั้วแบต อ่าเดี๋ยวดันเอานะครับ อ่าโอเคทำงานต่อครับ อ่าลุยเลยจะรีบปิดงานด้วย เพราะพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมานะครับ ไม่ได้เอากุญแจสำรองมาด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอา จอดคันนู้นดับก่อน แล้วก็เอาคันนี้เอากุญแจคันนู้นมาดับคันนี้ เอาแก้ไขเบื้องต้นนะครับกุญแจอยู่บ้าน อ่าพ่นใหญ่เลยพ่นใหญ่เลย พ่นแอร์ โอ้โหร้อนมากๆท่านผู้ชม โอ้ ท่อระบายน้ำมันคุ้งเลย โอ้โหพ่นใหญ่เลย พ่นดีกว่าอั้น โอ้บรรยากาศข้างนามีควายเพียบเลย สองฟาร์มเลย
ไม่น่าเติม
ฮะ ลุยงานต่อครับท่านผู้ชม โอ้โห ออกใหญ่เลย มันใช่ปัญหาเรียกว่าอั้น ไปลุยต่อครับ พังเมื่อไหร่เดี๋ยวก็รู้ อือฝุ่นจัดนะครับ แล้วความร้อนสะท้อนจากพื้นดินด้วย เป็นดินทรายนะครับ ร้อนยกกำลังสองเลย เดี๋ยวซ้ำกระทงนี้นิดหน่อยนะครับ เพื่อจะเอาดินตรงนี้ไปนะครับเหลืออีก เที่ยวสองเที่ยวก็จบนะครับกระทงนี้ เอาละครับท่านผู้ชม จากเราวิ่งคนาไปเมื่อเช้านี้แล้วก็ ขยับไปบริเวณนี้นะครับ วิ่งขึ้นรูปใหม่นะครับ ตั้งใหม่เลย ฝุ่นล้วนๆครับ แล้วก็ไอร้อนด้านพื้นดินด้วย อ่าวิ่งตั้งใหม่นะครับขึ้นรูปใหม่เลย โอ้โหเราคิดว่าจะไม่เข้านะครับมันก็ยังเข้าอยู่นะ แต่ตรงนี้มี เป็นดานหน่อย ตรงนี้ครับข้างกลางจะแข็งเป็นดานนะครับบริเวณนั้นเข้าแล้ว ก็ต้องวิ่งโอ้โหเสียงดังกากกากเลยวิ่งหลายเที่ยวหน่อย เรากล่าวว่าปิดจ็อบวันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เหลือกระทงนี้ ปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็ยังมีการไถอีกนะครับ ไม่ทันแน่ครับไม่ทันแน่ เพราะใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วครับเพราะเลิกประมาณห้าโมง ห้าโมงเย็นนะครับท่านผู้ชม อาการแหวกอยู่นะครับ แข็งถึงก็โดด โอ้เสียงน่ากลัวเหลือเกิน ผานขูดดินไปนะครับ อ่าตรงนั้นเริ่มเข้าแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูตรงนี้ดีกว่านี้ด้านหน้านี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังวิ่งแหวกอยู่นะครับ นี่เราทำสไตล์ดินเหนียวเลยนะ ปกตินี่แถวนี้เนี่ยเขาจะวิ่งห่มเลยประกบซ้ายขวา สาดดินก็หาการพนม แล้วก็ไม่ต้องย่ำต้องเหยียบนะครับ แบบนี้วิ่งแบบสไตล์ดินเหนียวเลย เราจะได้ชมความแรงของรถกระตงวิ่งคณานี่นะครับ เวลาก็ใช้ความเร็วแล้วก็ดูด้วยผ่านเข้าไม่เข้า นี่นะครับตรงนี้ นี่วิ่งประกบก็หากันแล้วครับ สาดดินก็หากันแล้วเป็นลูกคณา อ้าวรับภาระหนักหน่อยนะ ดูฟังเสียงนะครับท่านผู้ชม ผานขูดดิน บ่งบอกถึงความแข็งนะครับ อ่ามาแล้วครับ สาดดินก็หากันแล้ว เป็นเที่ยวที่สองนะครับ เราก็จะวิ่งทางด้านซ้ายมือนะครับ สาดไปทางขวามือ ถ้าคะน้าไม่ใหญ่นี่จะใช้ผานครับแถวบ้านไม่ใช้ ใบด้านหน้านะครับส่วนมาก จะใช้ใบด้านหน้าเฉพาะตรงหัวคันนี่นะครับนี่บริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าจะไวมากเลยวิ่งประกบซ้ายประกบขวาไม่ต้องเหยียบเสร็จเลยไม่ต้องวิ่งกันด้วย บางทีก็เหยียบบางๆริมๆหน่อยนึง พอเลย เพราะเป็นนาปีนะครับส่วนมากเขาจะทำกันแบบนี้นะแถวนี้ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยไม่ได้เลยจะมาวิ่งประกบแล้วไม่เหยียบแม่อะไรนี่ น้ำรั่วหมดนะครับ โอ้ไม่เห็นตัวรถแล้วครับ อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา วิ่งคณาเสร็จแล้วก็ น่าจะเลิกงานแล้วครับวันนี้เพราะว่ายังไงไม่เสร็จแน่ ต้องมาซ้ำใหม่อีกนะครับ น่าจะเป็นอีก วันหรือสองวันอีกนะดูแล้วท่าทาง เผื่อเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ โอ้โหเห็นแต่ฝุ่นอาจารย์โบ้ ไม่ใช่ปุ๋ยเมฆนะครับฝุ่น ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขาจะต้องการคณา สูงใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวออกมาแล้วก็เห็นมาพร้อมกันครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย เออวิ่งง่ายดีครับประมาณสักร้อยร้อยเมตร วิ่งสามสี่เที่ยวจบเลย เออง่ายดี แหมมันคนละสไตล์กับดินเหนียวเลยนะเนี่ย อ่ะวิ่งเก็บข้างคันนะครับ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมฟังเสียงดิ อย่างก็เอาอะไรไปขูดสังกะสีเลย นี่บริเวณนี้นะครับไม่เข้าเลย นู่นด้านนู้นอีก เป็นดินดานเลยครับ อ่ามาแล้วครับตรงๆสวยๆ จัดให้เลย เริ่มใช้ใบหน้าเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดตรงมุมคะนานะครับ เพราะว่าผ่านมันไปไม่ถึงนี่ใช้ใบหน้า กำลังเก็บรายละเอียดข้างคันอยู่นะครับเจ้าของนาก็จะได้คะนา สวยๆนะครับ ตรงๆแบบนี้ ก็ กลับบ้านนะครับวันนี้ห้าโมง เดี๋ยวจะถึงบ้านค่ำนะก็เอาไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวจะ นำเสนอใหม่นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ